ครับผมสวัสดีครับผมช่างทัดครับผม วันนี้ผมจะมาประกอบ ดอกลำโพงนะครับ พอดีลูกค้าเขาซื้อตู้พร้อมดอกนะครับ พร้อมดังนะครับแล้วก็เดิมทีลูกค้าเขามีตู้ ตู้อยู่แล้วสองใบนะครับ ก็เลยมาสั่งเพิ่มเป็นสองใบเป็นสี่นะครับก็คือ ตู้สองใบที่ลูกค้ามีก็คือจะเป็นยี่ห้อดิคอนนะครับ ก็เลยให้ผมสั่งเป็นดิคอนให้มันเหมือนเหมือนกันนะครับ หนึ่งพัน วัตต์ ตัวนี้เป็นลำโพงมาจากนอกนะครับ เป็นโครงปั๊มนะครับผมโครงปั๊มก็จริงแต่ว่า ไว้สี่นิ้ว <laughs> ไม่ธรรมดานะครับผมนี่ นี่นะครับดูข้างหน้าข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้เสียงดีครับเสียงดี ก็ ลูกค้าตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไว้โครงปั๊มอ่ะน่าจะไว้สักสามนิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอเข้าไปดูรายละเอียดโอ้โหไว้สี่นิ้วเลย <laughs> ไม่ธรรมดาครับ ดอกลำโพงดอกนี้นะครับเนี่ยก็ จะประกอบใส่กับตู้สูตร บี พัน นะครับ อ่าหน้ามันก็จะ กระแทกลงมาเนี่ยดังดีครับตัวนี้สวยด้วยเห็นไหมครับ นี่แหละที่ผมจะเอามาขายก็เนี่ยอย่างเงี้ยครับ หูจับเหล็กนะครับนี่ ในหูจับเหล็กแล้วก็ ตรงข้างหลังก็จะเป็น เพจเสียบสเปคคอนนะครับเสียบสายลำโพงนี่แหละแต่เป็นสเปคคอนเขาเรียกว่าเพจหลบฝนเนาะมันลุกเข้าไป แล้วข้างบน <coughs> เดี๋ยวให้ดู เนี่ยตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงปั๊ม แกรงปั๊มสวยๆอย่างนี้เลยครับมีฟิลเตอร์ด้วยเนี่ยกันฝุ่น ครับแล้วก็ ส่วนข้างบนเดี๋ยวแป๊บนึงข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับมี ร่องเพื่อที่จะสามารถวางตู้อีกอันหนึ่งได้แล้วก็ลงร่องพอดีนะครับขาร่อง แล้วตรงกลางก็จะเป็นเบ้าเสียบเสียงกลางนะครับ ก็คือจะเป็นเหล็กนะครับยื่นแล้วก็เสียบเอาเสียงกลางยื่นหรือจะวางเอาเสียงกลางวางข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ส่วนข้างในก็จะมีสายต่อสายไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแดงคือบวกดำคือลบนะครับก็ นี่ครับแกะฝา แล้วก็เอาดอกลำโพงใส่ครับแล้วก็ต่อสายใช้ได้เลยครับผมอันนี้เป็นตู้ ตู้ sub bass นะครับตู้ sub bass นะครับขนาดสิบห้านิ้วครับ นี่ผมจะใส่นะครับนี่ดอกลำโพงสิบห้านิ้วแม่เหล็กสวยเลยครับ อ่าสายผมก็จะมีสายให้ด้วยนะครับนี่ สาย Speakon นะครับ ก็จะมีสายให้สี่เส้นนะครับทั้งหมดสี่เส้นก็คือมีห้าเมตรนะครับสอง สองชุดนะครับแล้วก็มี สามเมตรอีกสองชุดนะครับก็เวลาเสียบ นะ เสียบก็นะครับเสียบเข้าไปในรู เบ้านะครับ นะครับดันเข้าไปแบบนี้แล้วก็บิด นะครับแป๊กอย่างเงี้ยครับอีกอันหนึ่งก็จะลิงก์ลิงก์ได้นะครับก็เหมือนกันเลยครับ ตรงนี้ครับลิงก์กันก็ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับตามร่องมันเนาะแล้วก็บิดแป๊กอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะต่อเอาลำโพงใส่เข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงแล้วมาดูเครื่องปรุงด้วยนะครับ ว่าเครื่องปรุงเป็นแบบไหน เครื่องปรุงก็คือพวกอ่า ตัวขับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม